ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมาแนะนำในการเอ่อ upskill reskill นะครับ เผื่อหลายๆคนกำลังมองหา upskill หรือว่า reskill นะครับ ผมก็เช่นกันนะครับ เมื่อก่อนนั้นผมก็ติดตามเรื่องราวของการ upskill reskill มาสักพักหนึ่งนะครับ ในช่วงยุคโควิดนะครับ การ upskill reskill นี้จะฮอตฮิตมากนะครับ จนมาถึงช่วงนี้ก็เป็นเทรนด์นะครับ เป็นเทรนด์ แล้วก็หลายๆคนก็อยากจะเปลี่ยนสายงานนะครับ หรือนำไปปรับใช้ในการทำงานก็มาทำการ upskill แล้วก็ reskill ได้นะ ทีนี้จะหาที่ upskill reskill ได้ที่ไหนบ้างก็มาดูกันเลยครับ ก็ผมก็พิมพ์ว่า upskill reskill นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า มทส นะครับ จากที่เคยค้นมานะครับ ไม่แน่ใจว่าที่ไหนมี upskill reskill บ้าง ถ้าผมตัดคำว่ามทสทิ้งนะครับ ก็มีแค่คำว่า upskill แล้วก็ reskill กด enter ปุ๊บ มันก็จะมีแค่ของอะไร JobDB Human Soft แล้วก็ถ้าเป็นวิดีโอก็จะเป็น เอ่อ YouTube Future Trend หัวข้อทำอย่างไรให้คนในองค์กร reskill and upskill ได้ผล อันนี้ก็เป็นเหมือนคำอธิบายคำเล่า how to เฉยๆนะครับ อันนี้ก็ upskill reskill upskill reskill จะอยู่กันอย่างไรเมื่อโลกบอกให้เราต้องเก่ง ต้องเก่งขึ้นนะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ ก็เป็นทางเลือก อันสุดท้ายนี้ก็จะเป็นของ Future Skill นะครับ ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นของ Humanica นะบางกอกแบงค์ ลงมาเรื่อยๆก็จะเป็นของคนนั้นคนนี้คนโน้นนะครับ ต้อง upskill และ reskill upskill reskill จะอยู่กันอย่างไรเมื่อโลกบอกให้เราต้องเก่งขึ้น แล้วเราจะอยู่กันอย่างไรนะครับ ส่วนตัวผมเองก็ไม่ต่างกันนะครับ แต่จากที่สังเกตความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับ ซึ่งผมเองก็ทำงานด้านวิศวกรรมไฟฟ้ามา สิบเอ็ด ปี และตอนนี้ผมก็กำลังเรียนวิทยาการคอมพิวเตอร์อยู่นะครับ เรียนมา สาม ปีแล้ว ก็ยังต้อง หาวิชาอื่นมาเรียนเพิ่มเติม เป้าหมายก็คืออยากจะ เปลี่ยนสายงานด้วยนะครับ เพราะว่าถ้า อายุเยอะขึ้นก็การออกหน้างานบ่อยๆก็คงทำได้ ไม่ดี เท่ากับตอนที่ อายุยัง น้อยแล้วก็ยัง มีกำลัง ยังหนุ่มยังแน่นนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยแน่นแล้วนะครับ พอหาแบบนี้มันหาไม่ค่อยเจอว่ามีหลักสูตรไหนบ้าง บอกตรงๆเลยว่าถ้าจะมา upskill หรือว่า reskill ก็พิมพ์ได้เลย upskill reskill มทสนะครับ แล้วก็คลิกตัวนี้นะครับ คลิกอันนี้ หรือไม่ก็คลิกอันล่างก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะแนะนำอันบนก่อนนะครับ ก็คลิกขวา Open ไปนะครับ ก็จะมาที่หน้านี้ ครับ ทีเนี้ยเมื่อตอนปี สองห้าสี่หก ก็น่าจะช่วง ช่วงโควิด ครับ ก็มทสนะครับมสุรานารีก็ ทำหลักสูตร upskill reskill ก็ ให้ทุกคนเข้ามาเรียนในนี้ได้นะครับ ทั้งทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบ ไม่ฟรีนะครับ อันนี้ก็คือหน่วยงานในมหาลัยนะครับ ชื่อว่าเทคโนธานีนะครับ ของมสุรานารีนะครับ ตอนปีหกสี่ แต่ตอนนี้ถูกปิดระบบนี้ไปแล้ว แต่ทีนี้ที่เราคลิกมาเมื่อกี้ มันจะเป็นของปี สองห้าหกหก ก็คือปีนี้นะครับ มาดูกัน นี่นะครับ กลับมาอีกครั้ง นะมทสร่วมกับสถาบันเครือข่ายนะครับ เปิดคอร์สอบรมออนไลน์และออนไซต์นะครับ ทั้งออนไลน์และออนไซต์นะครับ ก็มีประมาณ เจ็ดสิบแปด หลักสูตร เปิดคอร์สออนไลน์ และออนไซต์นะครับ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ นี่ถือว่าดีมากเลย แล้วก็มทสร่วมกับ ยี่สิบหก สถาบันเครือข่ายนะครับ ก็ จุใจกันเลยนะครับ เรียนจบผ่านเกณฑ์ที่กำหนดรับประกาศนียบัตรไปเลยนะครับ ก็ได้ใบเซอร์ด้วยแบบประกาศนียบัตร นะครับ ก็เข้ามาดูได้นะ อัดแน่น ศักยภาพและการเรียนรู้เพิ่มทักษะอย่างต่อเนื่องตลอด สอง เดือนนะครับ สอง เดือนจริงหรือไม่เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็ค้นหาหลักสูตรนะครับ นี่คู่มือในการสมัครสมาชิกและลงทะเบียนก็คลิกขวา New นะครับ New Open ก็เปิดมาดูมาอ่านตรงนี้กันนะครับ การสมัคร ว่าทำอะไรยังไง นะครับ ก็ขั้นตอนการสมัครนะครับ ก็คลิกขวา มาดูว่าต้องทำยังไงนะครับ เอ่อ เมื่อกี้จะเห็นว่า มันจะเป็นระบบการเรียนออนไลน์ sut X Lane นะครับ X Lane ก็มี ไลน์ แอดด้วยนะครับ ของเจ้าหน้าที่ก็แอดเข้าไปได้เลยนะครับ โอเค มีหลักสูตรอะไรบ้างมาดูกัน อันนี้นะครับ หลักสูตร อินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่งนะครับ Internet of Things การเรียนรู้เป็นรูปแบบออนไลน์นะครับ ผ่าน Zoom และ sut X Lane นะครับ ก็ถ้าใครมี Zoom ก็นั่งเรียนได้เลยนะครับ เราสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึง หนึ่ง พฤศจิกา ตอนนี้ถึงหรือยัง วันนี้วันที่ สามสิบ ใกล้แล้ว ถามว่าเต็มหรือยังนะครับ ก็ไปดูกัน นี่ครับ มีคำอธิบายรายวิชาให้ด้วยนะครับ ก็คลิก คลิกดูนะ มีอะไรบ้าง คำอธิบายรายวิชา โอ้ ตัวใหญ่เกิน ก็ประมาณนี้นะครับ คำอธิบายหลักสูตร หัวข้อการเรียนการสอนมีอะไรบ้างนะครับ ก็เข้าไปดู คลิกขวานิวแล้วกัน ก็มี Internet of Things ของหลักสูตรนี้ก็จะมี Introduction to Internet of Things แล้วก็มี Electrical Circuit and Electronics นะครับ ก็ Switch Seven Segment แล้วก็ พี เอ็ม พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ Pulse Width Modulate แล้วก็ Cloud and ไอ โอ ที Conclusion นะครับ ลงทะเบียนก็สแกนตามนี้ เริ่มเรียนก็คือเริ่มเรียน สี่ถึงสามสิบ พฤศจิกายนนะครับ ก็ประมาณเกือบเดือนนะครับ รับจำนวนจำกัด รับจำนวนจำกัดจริงหรือไม่นะครับ ก็คลิกไปดูกับสมัครเรียน ก็จะมาที่หน้านี้นะครับ ก็จะพบว่า Internet of Things บรรยายผ่าน Zoom นะครับ และ X-Lane นะครับ วิทยากรก็เป็นรสดรนะครับ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธราอังสกุลนะครับ ก็เข้าไปสมัครสมาชิกนะครับ ก็คือคลิกตรงนี้ แต่คอร์สเนี้ยเต็มไปแล้วนะครับ ตอนนี้เต็มไปแล้ว ผมว่าจะสมัครเหมือนกัน แต่ว่ามันเต็มไปแล้วนะครับ ตามขั้นตอนนี้เลยนะครับ กรุณาเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนเพื่ออัปโหลดนะครับ เพื่อสมัครนะครับ ถ้ากดสมัครตรงนี้ปึ้งมันก็จะไปเด้งอีกหน้าหนึ่งนะครับ พอดีมันเต็มแล้ว ตอนนี้ก็เป็นรายชื่อผู้มีสิทธิ์อบรมนะครับ ก็ตามนี้ หกสิบเก้า ที่นั่ง หกสิบเก้า คนก็เต็มแล้ว ตอนนี้เป้าหมายในการรับก็คือจำนวน หนึ่งร้อย นะครับ ผู้สมัครเต็มแล้วนี่น่าจะเป็นข้อจำกัดบางอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวรอรอบถัดไประยะเวลาการเรียน สิบห้า ชั่วโมงนะครับ รับประกาศนียบัตรเมื่อผ่านเกณฑ์ที่กำหนดด้วยนะ เรียนฟรีนะ มีประกาศนียบัตรด้วยนะ สุดยอดเลย ราคา ศูนย์ บาทนะครับ ทีนี้ผมก็จะกดแบ็กกลับไปนะครับ ถัดมาเป็นหลักสูตร การประเมินคาร์บอนฟุตปรินท์ขององค์กรนะครับ ซี เอฟ โอ อันนี้ก็เป็นหลักสูตรที่มาแรงนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องของคาร์บอนเครดิต เป็นเรื่องของหลายๆอย่างที่ ที่องค์กรทุกองค์กรทั่วโลกทุกประเทศต้องทำนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดภาวะโลกร้อนมากไปกว่านี้นะครับ หลักสูตรนี้ก็จะเรียนแบบออนไซต์เลยนะครับ ก็ต้องไปที่สุรนารีนะครับ เรียนที่ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบ พฤศจิกายน ก็คือเรียน สอง วัน ตั้งแต่เช้ายันเย็น ณ ห้องประชุมสุรนารี สุรสัมนาคาร ที่มอสุรนารีนะครับ อันนี้ก็ ก็ควรไปนะครับ เพราะว่าแต่ละองค์กรแต่ละหน่วยงานก็เริ่มจัดตั้งหน่วย อี เอส จี หน่วย อี เอส ดี หน่วยความยั่งยืนอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็เข้ามาเรียนกันได้นะครับ อาจจะมีรอบถัดไปนะครับ ถ้ารอบนี้เต็มแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าเต็มหรือยัง Google Doc อ๋อ มี Google Doc ด้วย สมัครอบรม อันนี้ก็จะเป็นสมัครผ่าน Google Form นะครับ โปรดเตรียมโน้ตบุ๊กและปลั๊กสามตามาด้วยนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ถัดมา คอร์สที่ผมเรียนก็คือมีสองหลักสูตร ก็คือหลักสูตรนี้ เป็นหลักสูตรการสื่อสารอินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่งก็คือ ไอ โอ ที Communication การสื่อการสื่อสารข้อมูลของ ไอ โอ ที นะครับ แต่หลักสูตรข้างบนเนี่ยเป็นหลักสูตร ไอ โอ ที ก็คือน่าจะเป็นทางด้านฮาร์ดแวร์นะครับ ที่อธิบายไปเมื่อกี้ ก็คือ คือ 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 มีอะไรบ้าง นี่นะครับ Introduction Internet of Things มี Circuit มีวงจรไฟฟ้า มีวงจรอิเล็กทรอนิกส์ เรียนรู้พวกสวิตช์ เรียนรู้พวก แอล อี ดี พวกจออะไรต่างๆนะครับ ก็คลาวด์นะครับ แต่อันนี้จะเป็นเรื่องของ ไอ โอ ที Communication นะครับ เริ่มเรียน สี่ถึงสามสิบ เหมือนกันนะครับ หัวข้อมีอะไรบ้างไปดูกัน นี่นะครับ ก็จะมีเทคโนโลยีการสื่อสารที่ช่วยให้เกิดการส่งข้อมูลระหว่างอุปกรณ์ ภายในระบบอินเทอร์เน็ต ของสรรพสิ่งนะครับ ใน ไอ โอ ที ในระบบอุตสาหกรรมนะครับ ก็เรียนการสื่อสารแบบ ยู เอ อาร์ ที เอส พี ไอ แล้วก็ ไอ ทู ซี นะครับ การส่งข้อมูลด้วย เอ็ม คิว ที ที การสื่อสารด้วยบลูทูธ แล้วก็ Experiment and Workshop อันนี้มี Workshop ด้วยนะครับ ก็เรียนได้ทั้งออนไลน์และออนไซต์นะครับ ประมาณนี้ ส่วนการสมัครก็คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็มาสมัครนะครับ หลักสูตรนี้ ก็ถ้าเรียนที่ออนไซต์ก็ห้องปฏิบัติการนี้นะครับ อาคารเครื่องมือหก ห้องแลบนะครับ ไปเรียนแลบที่อาคารเครื่องมือหก ถ้าใครไปเรียนออนไซต์ ถ้าไปดูที่แลบก็จะบอกได้เลยว่าว้าวมากนะครับ เครื่องมือนี้เพียบพร้อมนะครับ วิทยากรเป็นใครนะครับ เป็นรองศาสตราจารย์ ก็ตามนี้นะครับ ถือว่าเข้มข้นนะครับ อันนี้เต็มแล้วนะครับ ตอนนี้ผมสมัครไปมันยังไม่เต็ม อันนี้รับหกสิบท่านนะครับ แต่ตอนนี้เต็มแล้ว ดีที่ผมสมัครทันนะครับ ว่าจะสอนการกดสมัครตรงนี้แต่พอดีปุ่มมันไม่ขึ้นแล้ว โอเค ถัดมาอีกหลักสูตรหนึ่งที่ผมสมัครนะครับ ก็คือหลักสูตร การเรียนรู้ของเครื่องจักรนะครับ Machine Learning เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างก็ไปดูกันนะครับ อันนี้คลิกไม่ได้ อันนี้คือวัตถุประสงค์ของหลักสูตร เดี๋ยวดูตรงนี้ดีกว่า โอเค Machine Learning นะครับ เรียนผ่านออนไลน์ระบบ sut Extend หรือที่ห้องแลบนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ วิทยากร เนื้อหาที่เรียนมีอะไรบ้างนะครับ มี Machine Learning Concept and Application Supervised Learning นะครับ ก็คือมี Generative มี Discriminative Learning มี Parametric แล้วก็ Non-Parametric Learning นะครับ Supervised Learning ตรงนี้อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็น Support Vector Machine แล้วก็ Probability Method นะครับ วิธีการทางสถิติ มีความน่าจะเป็นนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ Regression นะครับ ก็ Decision Tree Method นะครับ ใช้การตัดสินใจแบบเชิงต้นไม้นะครับ แล้วก็ Design and Analysis of Machine Learning Experiment นะครับ ถือว่าเป็นเนื้อหาที่น่าสนใจมาก อ้าว ผู้สมัครเต็มแล้วด้วยนะครับ ก็เต็มเร็วนะครับ รับจำนวน ห้าสิบ ท่านนะครับ งั้นไปที่ตรงนี้แล้วกัน คลิกขวานะครับ X U sut X Lane นะนะครับ คลิกมาที่ตรงนี้ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ จากนั้นก็มากดลงทะเบียนเลยนะครับ แต่พอดีผมกดลงทะเบียนแล้ว ผมขอกดเข้าหลักสูตรละกันนะครับ password ของผมอะไรนะจำไม่ได้แล้ว เพิ่งสมัครไปแต่จำไม่ได้ นี่ครับ ผมจะลองกดไปที่คอร์สของฉันนะครับทำไมมันยังไม่ขึ้น ก็คือตรงนี้ผมกำลังจะอธิบายว่าเมื่อกดสมัครไปแล้วนะครับ กดสมัครไปแล้ว ทีนี้มันก็จะส่งข้อมูลมาหาในอีเมลนะครับ บอกว่า แจ้งสถานะการสมัคร ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนาย ท่านได้สมัครในหลักสูตรของ Machine Learning ไปที่เรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิอบรมได้ที่ คลิกนะก็คลิกก่อนเข้าเรียนออนไลน์ในระบบ sut X Lane จะมีอีเมลแจ้งรหัส และคู่มือการเข้าเรียนอีกครั้ง ขอแสดงขอแสดงความนับถือนะครับ หน่วยบริการอบรม เทคโนธานีมสุรานารีตึ๊ดๆๆตามนี้นะครับผมจะลองคลิกดูนะโอเคมันก็จะเข้ามาที่นี่เมื่อกี้เขาบอกว่าท่านสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิอบรมได้ที่อ๋อก็คือคลิกเสร็จแล้วก็มาดูมาดูชื่อเรา นี่นะครับ ผมก็มีชื่ออยู่ในหลักสูตรนี้แล้วนะครับ จะมีชื่อผมเหมือนกันนี่นะครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยววันที่สี่วันที่สี่เดี๋ยวมาเริ่มเรียนนะครับ คือวันเสาร์อ๋อวันเสาร์จะเรียนได้ไหมน่าชนกับวิชาที่ผมเรียนอยู่เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวดูวันเวลาอีกทีนะครับว่าเขาจะสอนเวลาไหนนะครับ ได้ระบุเวลาหรือไม่ยังไม่ระบุนะครับ เดี๋ยวเขาจะส่งข้อมูลให้ในนี้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค มาดูอันที่ผมจะบอกอันต่อไปก็คือ sut X Lane นะครับ Join for free นะครับ จริงๆ คอร์สของผมมันจะต้องขึ้นตรงนี้นะ ดูที่แดชบอร์ดก็ได้ เหมือนข้อมูลผมจะยังไม่ขึ้นนะฮะ แต่ตอนที่สมัครนะครับ ก็ลงทะเบียนหลายๆอย่าง แล้วก็ถ่ายหน้าบัตรประชาชน แล้วก็แนบเข้าไปในนี้เลยนะครับ แจ้งเมลมาแบบเมื่อกี้นะครับ บอกว่าสมัครเสร็จแล้วเราสมัครแล้วนะครับพร้อมที่จะเรียนแล้วทำนองนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ตรงนี้มันยังไม่มีข้อมูลให้ผมดู โอเค เดี๋ยวผมมาอัปเดตข่าวหน้าก็ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ยังหาข้อมูลตัวเองไม่เจอนะครับ สิ่งที่สมัครไปแล้วนั้นอยู่ตรงไหน เดี๋ยวมาอัปเดตให้อีกทีนะครับ ก็วันนี้ก็ ขอ มาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ก็คือการ upskill reskill นะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ มทส นะครับ เมื่อก่อนเนี่ย จะมีหลักสูตรเยอะมากนะครับ ช่วงโควิด ตรงนี้จะเยอะมาก เยอะมากเลยนะครับ ว่าอนาคตเนี่ย น่าจะมีมาเพิ่มแน่นอน เป็นคอร์สเรียกน้ำย่อยนะครับ เดี๋ยวผมกดไปที่ตรงนี้นะครับ กลับมาที่ Home มาดูว่ามี อะไรบ้างที่น่าสนใจในหน้าเว็บ ก็มีประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ข้างบนตรงแท็บเนี่ยที่มันเคลื่อนไหวอยู่นี่ก็มีหลักสูตรอบรมเหมือนกัน เผื่อได้กรสนใจนะครับ ก็สามารถ เข้ามาติดต่อ สอบถาม สแกนนะครับ โทรนะครับ ได้หมด ก็ มาใช้บริการได้นะครับ ว่าเป็น แหล่งเรียนรู้ upskill reskill ที่ ที่ดีมีคุณภาพ เดี๋ยว หลักสูตรอบรมต่างๆ จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ มา upskill มา reskill ด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ